อาตมานะครับ สุตมา มโยอันว่า มยปัจจัยโหติย่อมลงสุเตนะด้วยสูตรอิติว่า ตาปกติวจเนมโยอิติดังนี้ มโยอันว่ามยปัจจัยโหติย่อมลงสุเตนะด้วยสูตรอิติว่าตาปกติวจเนมโยอิติดังนี้สูตรนี้มีกี่บท
สองสามบท
ให้ตอบใหม่สิ มันเยอะจังอะ
ตัง ตังปกติวจเน เอาสองเหรอ
นี่ข้อสองเป็นสมาสคุณ
มีมีแบบ มีแบบ ตัด ตัด สีสีมี
อันนั้นไม่ใช่สมาสคนนี้เป็นสนธิอ้าวท่านดูไม่เป็นเหรอ สมาสก็สมาสสนธิก็สนธิเลย มีกี่บท อืม อ่ะตามบทครับ ตปกติวจเนติเอกังปะทังมโยติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทวิภาควเสนาทวิปัทมิตาสุตันติทัตตปังตปกติวจเนติเอกังปะทังมโยติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทวิภาควเสนาทวิปัทมิทังสุตันติทัตตปังตปกติวจเนติเอกังปะทังมโยติเอกังปะทังวิปัตยันตปะทวิภาควเสนะทวิปัทมิทังสุตันติทัตตพัง แปลนะครับมโยอันว่า มยปัจจัยโหติย่อมลง อัเถในอัต ตาปกติวจเน อันแสดง ศัพท์ อ่าไม่ใช่อันแสดงวัตถุ ที่ถูกกระทำ โดยทั่วด้วยวัตถุนั้น เดี๋ยวดูรูปวิเคราะห์นะ มีอยู่นะ งงนะอ้าปากค้างเลย มโยอันว่ามยปัจจัยโหติย่อมลงอัตเถในอัต ตาปกติวจเน อันแสดง สิ่งที่ถูกกระทำโดยทั่ว ด้วยวัตถุนั้น เข้าใจไหมนี้ ถ้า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 แปลแบบนี้จะไม่เข้าใจแต่ว่า มันสำเร็จมาจากวัตถุอะไรล่ะ ผลิตภัณฑ์นั้นน่ะทำมาจากอะไรแค่นั้นแหละ เข้าใจเลยเนาะนะ สูตรนี้มีสองบทนะเป็นปัจจยวิธิสูตรนะครับ วัตถุที่ถูกกระทำด้วยสิ่งนั้นน่ะ ผมเลยแปลออกศัพท์ไงปะหมายว่าปการะไง มาดูนี่อ่ะ ดูดูวิเคราะห์เนี่ย ปกตินะครับ คือสิ่งที่ถูกกระทำเฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่งเช่น รถภาชนะเป็นต้นนี่ สิ่งที่ถูกกระทำ ก็คือ ถูกสร้างมาน่ะ สิ่งประดิษฐ์อ่ะ ทีนี้มันทำด้วยอะไรอ่ะรถทำด้วยเหล็ก ใช่ไหม ภาชนะทำด้วยดิน แค่นี้แหละ เพราะนั้นไอ้คำว่าปกติเนี่ยหมายถึง ผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ที่ ถูกสร้างมาด้วยวัตถุอะไรต่างๆเนี่ย อาจปกติก็คือปกตะ มาจากปากับกตะกตะคือ กรธาตุลงตาปัจจัยเป็นกรรมใช่ไหม เลยแปลว่า สิ่งที่ถูกกระทำ นะเป็นกรรมสัทนะนะ เพราะนั้นตาม คำอธิบายคัมภีร์นี้นะ แสดงความย่อนะครับ แต่รูปสิทธิเนี่ยแสดงอัตวิการะ นิพพัตตะและก็ นิพพานะ เพราะนั้น ก็ได้หลายหลายอัตนะแต่ตรงนี้แสดงไว้หนึ่งเดียว ปกตะนะ ปกตะเท่านั้นเอง ต้องย้อนนะ อุทาหรณ์เยอะเฉยไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรหรอก เห็นไหม เพราะนั้นเขาแสดงอัดหลายอัดนะ นี่ตรงนี้ นิพพัตตะเห็นไหม นิพพัตตะนะ เนี่ย เขียนเคยแปลไหมอิทธิมยะเนี่ยปัตตะเจียวรังอ่ะบาลจีวร อันบังเกิดแล้วด้วยฤทธิ์ สำเร็จได้ไหมได้หมดแหละ อ่าได้หมดแหละ นะ ให้ดูเฉยๆนะ เพราะฉะนั้นรูปสิทธิเนี่ยแสดงอัดมากมายนะ มาดูรูปวิเคราะห์นี่ ปการิยะตีติปกติ สิ่งที่ถูกกระทำเฉพาะ ถ้าแปลว่าสิ่งที่ถูกกระทำได้ไหม ได้ก็คือสิ่ง ที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นมาเนี่ยแหละ ชื่อว่าปกติตัวนี้เป็นกรรมสาธนะนะ มาจากปะบทหน้ากระกระในในการกระทำ ติปัจจัยในอัตกรรมสาธนะ เพราะนั้นกรรมสาธนะหมายถึงสิ่งที่ถูกกระทำใช่ไหม ถูกสร้างขึ้นมาน่ะ เตนะปกติตาปกติสิ่งที่ถูกกระทำ ด้วย สิ่งนั้น มีทองเป็นต้น ตาปกติชื่อว่าตาปกติตัวนี้เป็นตติยาตปริสสมาสก็คือหมายถึง สร้างมาด้วยอะไร ด้วยทอง ด้วยฤทธิ์เห็นไหมนี่ ตาปกติยาวัจนังตาปกติวัจนัง อัด แสดงสิ่งที่ถูก กระทำเฉพาะด้วยสิ่งนั้นชื่อว่า ตาปกติวจนะนะตรงนี้เป็นกัมมัฏฐฉัตถีตปริสสมาสเนี่ย เขาแปลว่าซึ่งใช่ไหม ฉัตถีตปริสสมาสที่มีอัดอัดกรรม ตัวนี้ก็พอกันนะตรงนี้นะจะไม่พูดนะครับเอาแค่นี้พอเพราะนั้นไอ้คำว่าตาปกติเข้าใจยัง ตาปกติวจเนเข้าใจนะ เพราะฉะนั้น ก็หมายถึงอะไร หมายถึง เนื้อความที่สื่อถึง ผลิตภัณฑ์ที่ถูกสร้างขึ้นมา ด้วยสิ่งนั้นนั่นเองสิ่งอะไรบ้างนะ อะไรที่ใช้เป็นวัตถุดิบ แปรรูป แปรรูปนะ แปรรูปเรียกว่าวิการเนี่ยแหละ แปรรูปใช่ป่ะ ถ้าพูดนี้เข้าใจนะ อย่างเช่นมาม่า มาม่า ตับเป็นอะไร มาม่าจะเป็น ปกติใช่ไหม สำเร็จมาจากอะไร แป้ง ใช่ไหมก็เป็น ตาปกติ ยา แล้วก็ อัดที่แสดงถึงสิ่งที่ถูก สร้างขึ้นมาด้วยสิ่งนั้น ก็เรียกว่าตาปกติวะชนะนั่นเอง อีกรอบหนึ่ง เช่นมาม่า ชื่อว่าปกติ มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่สำเร็จรูปใช่ไหม ทีนี้ เตนะ ปกติตาปกติก็คือ มาม่า ถูกกระทำด้วยอะไร แป้ง อ่าก็ชื่อว่าตาปกติใช่ไหม ทีนี้ เอา วจนะศัพท์มาทำสมาธิ ก็คือหมายถึงความหมาย ความหมาย ที่ ระบุถึง สิ่งที่ถูกกระทำด้วย ด้วยแป้งก็คือ มาม่าใช่ไหม นั่นแหละ เพราะนั้นเนื้อความตรงนี้ได้ ได้คือ ที่ได้คือความหมายนะความหมายที่สื่อถึงวัตถุดิบที่ถูกกระทำ ด้วยผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพราะนั้นก็ ตรงนี้ก็ความหมายหนึ่งตัวนี้มีความหมายหนึ่งตัวนี้ก็มีอีกความหมายหนึ่ง อ่ะไว้ทำความเข้าใจนะเพราะนั้นเราจะเข้าใจศัพท์ ถ้าไปเรียนวินัยอ่ะเดี๋ยวปวดหัวอย่างนี้นะ นัยยะของฎีกานะครับเจอศัพท์เนี่ยแหละศัพท์ในไวยากรณ์เนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าใจ ไอ้พวก ใน นัยยะเราเข้าใจแล้วก็ ถือว่าเป็นพื้นฐานในการเรียนอย่างอื่นได้ไง เพราะนั้นเรียนให้หนักก่อนเดี๋ยวพอเนื้อมันก็เบานะครับ แต่ถ้าเรียนแล้วไม่สอบก็ไม่ดีนะ เพราะนั้นต้องสอบนะครับ นั่นแหละ นั่นแหละโสนมยะเนี่ยนี่ไง วิการก็ได้ถูกกระทำด้วย ทองก็ได้ไง อุทารนังอันว่าอุทาหรณ์ยถาเช่น สุวเนนะปกตังโสวนมะยัง สุวนมะยังวา ยก ภาชนะนะภาชนะอันว่าภาชนะ ปกตังถูกกระทำแล้วสุวเนนะด้วยทอง โสวนมะยังชื่อว่าโสนมยะ สุวนมยัง ว่าเป็นสุวนมยะบ้างนะ ปักเข รูปังอันว่า รูปปักเข ใน ฝ่ายแรก ฝ่ายแรกนะ <coughs> คือรูปแรกนะ วุฒิอันว่าการทำวุฒิโหติย่อมมี สุเตนะด้วยสูตรยถาทินามีว่ายถะ ดังนี้เป็นต้น อายถะนะ ตรงนี้ท่านอยากอธิบายอีกแล้วแต่ว่าตรงนี้เป็นอะไรครับตรงนี้เป็น อิติโรปะอิติโรปะนะ อิติโรปะ เดี๋ยวใครอยากได้เนื้อหาให้อ่านเพิ่มนะ นี่ก็ไม่มีอะไรมาก ดูอธิบายก่อนก็ได้อะ ทีนี้เลยอธิบายเนี่ยอธิศัพท์เนี่ย หลักการเขียนบาลีทั่วไปเขาพูดถึงว่าอาทิศัพท์ที่อยู่หลัง นะอยู่หลังนะ นี่อย่างเนี้ย แล้วเข้าสมาสกับบทหน้าที่แสดงถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งมักจะประกอบอิติศัพท์ ที่แสดงอัตอาการะ อาการะเนี่ย เข้าใจคำว่าอาการะไหม ก็คือว่าเขาจะประกอบอิติ อิตินะ อิติตัวนั้นอ่ะแสดงอัตอาการะจินตตวาคิดแล้วอิติว่า อิติศัพท์ตัวนั้นอ่ะแสดงอัตอาการะ ใน ประโยคในห้องหรือประโยคเลขใน เพราะนั้นประโยคในห้องหรือประโยคเลขในเขาเรียกว่าประโยคอาการะ อิติศัพท์เป็นตัวส่อง คืออากัปกิริยา จะมีทางกายทาง อากัปกิริยาทางทางวาจากับทางใจ ขอโทษนะไม่ใช่ทางกายนะครับ อากัปกิริยาทาง วาจากับใจถ้าจินเตตวาแสดงว่าเป็นอากัปกิริยาทาง ทางใจถ้าวัตวาแสดงว่าเป็นอากัปกิริยาทางทางวาจาเพราะฉะนั้นประโยคข้างนอกเนี่ยเขาเรียกว่าประโยคอาการะวันตะ ที่มี อากัปกิริยานะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านจะประกอบอิติศัพท์ไว้เพื่อแสดงอัตอาการะนะครับ เพราะฉะนั้นอัตอาการะเนี่ย เขามีอยู่แล้วนะ อิติศัพท์เป็นนิบาตไปตัวตัวส่องเหมือนไฟฉายนะ ของมีอยู่แล้ว เดินเข้ามาในห้อง มืดๆไม่เห็นอ้าวเปิดไฟชัดเจนไหมชัดเจนอาศัยไฟนะครับเพราะนั้น เช่นเดียวกันอัตอาการะมีอยู่แล้วอาศัยอิติศัพท์เนี่ยแหละ ตัวส่องอัดให้ปรากฏชัดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลา เขียนนะครับ ในรุสิทธิเนี่ยท่านจะ ประกอบอิติศัพท์ด้วยอย่างเช่นเตสุวุธิอิจาทินาไหมตอนเนี้ยอิจาทินาไหมมาจากอิติกับอาทินี่ ด้วยสูตรมีคำว่าเตสุวุธิเป็นต้น ที่เหลือเหมือนกันนะ ตัวนี้เหมือนกันของเราเขียนย่อนะครับยถาทินานะแต่ท่านเขียนเต็มครับ ตัวนี้ ยถา ยถานุปปันนาอิจาทินาเห็นไหม เขียนเต็มนี่นี่ไอ้ตรงนี้เต็มนะ นี่ สระโรโปอิจาทินา แต่ของเรา สระโรปาทินาเลยอิติหายไปไหม หายไปลักษณะเช่นนี้นะครับเขาเรียกว่าอิติโรปะลบท่ามกลางสมาส มันเป็นสมาสนะ อย่างเช่นเนี่ยของเราเนี่ย ยะถาอิติอาทิอาสาติ ยะถาทิ พจนาอันว่าคำ ยะถาอิติว่ายะถา อาทิ เป็นเบื้องต้น อาสะสุตตสะของสูตรนั้น อาทิมีอยู่อิติเพราะเหตุนั้น ตังสุตังว่าสูตรนั้น ยถาธิ ชื่อว่ายถาธิแปลว่า มี ว่าใช่ไหม มี ว่า หรือมีคำไหมอ่ะมีคำว่ายะถะ ดังนี้เป็นต้นไหม อันนั้นตรงนี้เป็นสมาสนะฟิลเนี่ย สมาสสมาส อ่ะให้จดเอาไว้ตรงนี้ เผื่อจะได้ไปดูที่อื่นก๊อปปี้เอา อาทีนี้มาดูการวุฒินะครับ รูป ว่าสุนมยังที่เป็นรูปแรกในการวุฒิเนี่ย เขาบอกว่าใช้มหาสูตรนะ ใช้มหาสูตรเมื่อกี้เนี่ย ใช่ไหม ยะธานุปปนานิปาตนาสิทชันติที่ท่านกล่าวไว้ พระสูตรทำการวุฒิว่า วุฒาทิสรสาวาสังโยคตาสาสเนจะมันเกี่ยวกับ เกี่ยวข้องกับ ปัจจัยที่มีนะอนุพันธ์ครับเช่นนะนิกะเนยะเป็นต้น จึงต้องทำการ วุฒิด้วยมหาสูตร นี่ ใช้สูตรนี้ไม่ได้เกี่ยวกับปัจจัยที่มีนะอนุพันธ์เพราะนั้นตรงนี้ไม่มี อนุพันธ์ใช่ไหมมยปัจจัยไม่มีอนุพันธ์ครับ ต้องใช้มหาสูตรนะ ฎีกาใหม่กล่าวว่าแม้จะทำการ วุฒิด้วยมหาสูตรว่าเตสูทิเป็นต้นก็ได้ แต่ว่าท่านกล่าวตามข้อความของพระสิทธินะเนื่องจากว่า สูตรว่าเตสูทิเนี่ย เขาใช้มากกว่านิยมใช้มากกว่านั่นเอง นิยมใช้มากกว่าสูตรยะธานุปปนานิปาตนาสิทชันติแต่ถึงกระนั้นนัยยะของคัมภีร์นี้ เขาจะใช้ สูตรนี้ครับ สูตรนี้นะเพื่อเป็นการ กระชับคัมภีร์นะ รูป ว่าโสนมยะเนี่ยเป็นได้สามลิงครับ โสวนมโยระโถรถอันกระทำแล้วด้วย ทอง โสวนมยามาลา พวงมาลัยอันกระทำแล้วด้วยทองเกิดจากบุญนะ โสวนมยังภาชนังภาชนะอันกระทำแล้วด้วยทองคำเห็นไหม นอกเหนือจากนี้นะ ก็ รูปยะมายังราชตะมายังชตุมายัง หารุมายังมัตติกามายังตัวนี้ก็ เป็น ปะกะ เรียกว่าปกตาตัทิต ก็ได้ วิกาละตัทิตก็ได้ ใช่ไหมอืม เขาบอกว่าสำเร็จอ่ะสำเร็จก็ก็ได้เหมือนกันนะ เพราะนั้นก็มีใช้เนี่ยยางเนี่ยยาง อ๋อยางครั่งนะ ชาตุก็ยางก็ได้เนาะตัวนี้แปลว่าครั่งนะครับ สำเร็จด้วยไม้เนี่ย เพราะนั้นเห็นมยปัจจัยก็ยิ้มนะ คัมภีร์ไวยากรณ์นะครับมีวิธีใช้ อย่างหนึ่งที่ไม่ต้องเพิ่มสูตรพูดถึง ระยะการประกอบรูปศัพท์คือ วิธีสร้างคำศัพท์ของเราที่บอกว่าสูตรแบ่งบาทเกินนะในเพราะฉะนั้น ลักษณะแบบนี้เป็นการสร้างคำศัพท์นะครับ แบ่งสูตรให้เป็นสองส่วนเรียกว่าโยไคภาคะไหม ลำดับที่สองนะ สูตรแบ่งนะแบ่งนะครับ มีประโยชน์เพื่อให้ขอบเขตของสูตรมันกว้างขึ้นนั่นเองด้วยการแบ่งสูตรสองส่วนนะครับว่า มโยครับไม่กำหนดนะว่า ลงในอัดอะไรใช่ไหม เมื่อไม่กำหนดอัดทำไงสบายเลยลงอัดก็ได้ตัวนี้ลงในอัดสกัดถะเลย ที่บอกว่าได้ศัพท์ใหม่แต่ความหมายเดิม ถูกไหม อย่างเช่น ฐานะ มยังฐานนั่นแหละ ชื่อว่า ฐานะมยังแปลว่าฐาน นี่ เห็นเอวศัพท์ไหม ถ้าเห็นเอวศัพท์เมื่อไหร่แสดงว่า วิเคราะห์เป็นสกัตตทันทิตสกัตตทันทิตนะ ฐานะเมวะฐานะมยัง ศีระมยังนั่นแหละ นะ สีรังเอวะสีนั่นแหละศีระมยังชื่อว่าศีระมยะนะ ตรงนี้ก็ไม่มีความหมายอะไรเพิ่มขึ้นมา เพราะฉะนั้น ลักษณะเช่นนี้ก็บอกว่า ฐานมยะศีลมยะเนี่ยมีความหมายเหมือนเดิมเลยก็แปลว่าทานศีลนั่นแหละ การประกอบมยะ ปัจจัยในอาสกัตถะเขาเรียกว่าสกัตถะตัทธิตมีประโยชน์เพื่อให้ ถ้อยคำสละสลวยเห็นเลาะ ไม่มีอัด ของนามศัพท์อื่นเพิ่มขึ้นมานะครับเหมือนปฏิปัจจัยอื่นนะ เพราะนั้น แม้ตัทธิตบางศัพท์ลงนัยปัจจัยในอสกัตถะตัทธิตก็มีลักษณะเดียวกันกับมยปัจจัยที่กล่าวนะ เขียนนะ พวกสกัตตะตัทธิตดูไม่ยากเห็นเอวศัพท์ นอกเหนือจาก อ่าอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะเพราะนั้นเอวศัพท์เมื่อไหร่ปุ๊บรู้เลยว่าเป็น สกัตถะตัทธิต ปัจจัยเรียกว่าสกัตถะนะ ถ้า ศัพท์เรียกว่า ตับภาวะ ปัจจัยมีความหมายอะไรเรียกว่าสกัตถะ ถ้าศัพท์ไม่มีความหมายอะไรเรียกว่าตับภาวะ อ่ะจบแล้วทำตัวรูปดีกว่า ไม่มีอะไรนะนะผมบอกแล้วไม่มีอะไรเลย ก็เปลี่ยนลิงเอาเนี่ยถ้าเป็นปุงลิงก็เป็น ปกโตอิติลิงเป็น ปกตานะปุงสกลิงเป็น ปกตังตรงนี้เป็นกิจไง เป็นกิจใช่ไหม อ่าบริกรรมครับ สุวรรณเนนะปกโตสุวรรณมโยโสวรรณมโยวาสุวรรณเนนะปกโตสุวรรณมโยโสวรรณมโยวาสักสุวรรณเนนะปกโตสุวรรณมโยโสวรรณมโยวาระโทอันวารสปกโตถูกกระทำแล้วสุวรรณเนนะด้วยทองสุวรรณมโยชื่อว่าสุวรรณมยะโสวรรณมโยวาเป็นโสวรรณมยะบ้าง ระโถได้แก่ รถนั่นเองรถที่ถูกสร้างด้วย ด้วยทองด้วยทองนะ ที่เหลือก็งานทางนั้นนะ ทำตัวรูปครับ สุวรรณเนนะปกโตสุวรรณมโยศัพท์เดิมคือสุวรรณปกตะรังสุวรรณลงนาตยาวิภัตด้วยการเนตติยาหลังจากอาการันแปลงนาเป็นเอนาด้วยอโตเนนาแยกเพนานาออกจากสระอะด้วยปุปามาโตติตามาสารังสาเรนาวิโยชาเยโรสระนาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเตสัพพยาติมิสระโรเปตุปกตินำเยนานาปะกกัสระเอด้วยนาเยปรังยุเตรังปกตารงสีปตมาวิภัตด้วยริงคเตปตมาหลังจากอาการันแปลงสีเป็นโอด้วยโสแยกเพียนาตาออกจากสระอะด้วยปุปามาโตติตามาสารังสาเรนวิโยชาเยโรสระนาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเตสาปยาติมหิสระโรเปตุปกตินามเมียนาตาปะกะกัสโรด้วยนาเยปรังยุเตปะกะโตตุกะตัมแล้วสุวรรณเนนาด้วยทองอิติอันเตในอันนี้รงมายาปัจจัยในอัตตปกติวาจานาด้วยตปกติวาจเนมโยโรวิภัตทั้งหลายด้วยเตสังวิภัตติโยโรปาชาเป็นปกติด้วยปกติจัสสะสรันตัสสะโรปกตาสะด้วยอุตตานามาปโยโคตังสุวรรณมายาเป็นนะด้วยตัทิตาสมาสักกิตากานามังวาทเวทุนาติสุจะรังสุวรรณมายารงสีวัตมาวิภัตด้วยริงคเตตมารัจอาการันแปลงสีเป็นโอด้วยโสแยกเพียยะออกจากสระอาด้วยปุปามาโตติตามาสารังสาเรนาวิโยชาเยโรสระนาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเตสาปยาติมิสระโรเปตุปกตินามมยนายะเปกากัสโรด้วยนาเยรังยุเตสาเรรูเป็นสุวรรณมโยแปลว่า
กระทำแล้วด้วย
อ่าถูกกระทำแล้วด้วยทอง รูปิเยนะปะกตังรูปิยมะยังปะกตังถูกกระทำแล้วรูปิเยนะด้วยเงินรูปิยมะยังชื่อว่ารูปิยมะยะแปลว่า ถูกกระทำแล้วด้วย เงินนะ ราชเตนะปะกตังราชตามะยังปะกตังถูกกระทำแล้วราชเตนะด้วยเงินราชตามะยังชื่อว่าราชตามะยะแปลว่า ถูกกระทำแล้วด้วยเงินจตุนาปะกตังจตุมายังถูกปะกตังถูกกระทำแล้วชตุนาด้วยครั้งจตุมายังชื่อว่าจตุมายะแปลว่าถูกกระทำแล้วด้วยครั้งทารุณาปะกตังทารุมายะ ปะกตังถูกกระทำแล้วทารุณาด้วยไม้ทารุมายังชื่อว่าทารุมายะแปลว่า ถูกกระทำแล้วด้วยไม้มติกายะปะกตังมติกามยังปะกตังถูกกระทำแล้วมติกายะด้วยดินเหนียวมติกามยังชื่อว่ามติกามายะแปลว่าถูกกระทำแล้วด้วย ดินเหนียวอิทิยา นิพพตังอิทิมายังนิพพตัง อันบังเกิดแล้วอิทิยาด้วยฤทธิ์อิทิมายังชื่อว่าอิทิมายะแปลว่า อันเกิดขึ้นแล้วด้วยฤทธิ์อันสำเร็จแล้วด้วยฤทธิ์เห็นไหม นี่เจอแล้วนะเห็นด้วยไหม เห็นด้วยนะอ่า เพราะนั้นถ้าทำเป็นสมาธิเนี่ยเป็นสมาธิอะไร
วิเศษณะบุพบกรรมเตยสมา
เออ เห็นไหม อ่าไม่เป็นไรนะวันนี้วันนี้เราหัดเดินอยู่นะครับอีกหน่อยก็จะวิ่งได้นะ อ่า อ่ะพักก่อนนะครับพักก่อนนะ